อ๋อสบายดีแล้วก็ สวัสดีครับพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้ก็ บ่าวเก้งสิพามาเบิ่งไอ้ ที่ว่าได้ต้นกล้วยมาเนาะต้นกล้วยด่างหรือว่า กล้วย หัวสะพานเนาะที่เขาว่า เนี่ยหรือว่ากล้วยด่างน่ะบ่าวเก้งก็ปลูกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใส่กระถางไว้ก่อนนะพี่น้องเลี้ยงไว้ก่อนเขาเจ้าให้มา เนี่ย ปลูกใส่กระถางไว้พี่น้องเอ้ย กล้วยด่างหรือว่าไอ้อิหยังเนาะที่เขาฮ้องว่ากล้วยอิหยังวะหัวสะพานหรือหยังเนี่ยพี่น้อง เบิ่ง บ่าวเก้งก็ปลูกเรียบร้อยแล้ว บ่รู้ว่า สิติดหรือว่าสิจั่งใดบุนี่สิงามหรือบ่งามนี่เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งบัดเวลา คันมันแตกกกแตกหน่ออีกหรือว่าถ้ามัน บ่ตายว่าง่ายซะเดี๋ยวบ่าวเก้งก็สิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง หมู่พวกเพิ่นให้มาเนาะพี่น้อง แต่บางคนก็ อาจจะมีหลาย แล้วก็ได้เนาะไอ้ตัวเนี้ย กล้วยด่างหรือว่ากล้วยหัวสะพานนี่ ก็แล้วก็บางกลุ่มบางกลุ่มก็อาจจะยังบ่มีเนาะหรือว่ายังบ่ได้ก็มีเนาะ เพราะว่าบ่าวเก้งก็มักปลูกคือกันแนวแบบ สวยงามแบบนี้นะ ต้นไม้ต้นตอกแบบ อันนี้อย่างคือสาวน้อยปะแป้งนี่บ่าวเก้งก็มาปลูกไว้คือกัน มะพร้าวเนาะ แล้วก็ เศรษฐีวิสันนี่บ่าวเก้งก็ ปลูกไว้กันเนาะมักปลูกแบบนี้นะของแบบ สวยงามอิหยังจั่งซี้นะบ่าวเก้งก็มักปลูกอยู่ นี่เด้พี่น้องเบิ่งเอา เนี่ย ต้นมะพร้าวก็ปลูกไว้ต้นหมากก็ปลูกไว้ นี่พี่น้องเบิ่ง แล้วก็ล่าสุดก็คือว่าแหละพี่น้องได้ กล้วยด่างมาหรือว่าไอ้กล้วย โอ้ อิหยังเกาะเสือเสือสะพานอิหยังเพิ่นว่าเนาะ แต่คนอื่นอาจจะเคยได้หลายนะแต่บ่าวเก้งยังบ่ ยังบ่เคยได้ ก็เลยเห่อแหน่จักหน่อยแล้วก็ ถ่ายอวดให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำแหน่นะว่า เออว่าโอ้คือมีกล้วยด่างหรือว่ากล้วยหัวสะพานอิหยังจั่งซี้นะ บ่าวเก้งก็ลองมาปลูกเบิ่งว่าสิเป็นหรือบ่เป็นก็ เดี๋ยวจั่ง คอยติดตามเบิ่งเด้อเดี๋ยวบ่าวเก้งสิอัปเดตให้เบิ่ง นี่มะพร้าวบ่าวเก้งก็ ปลูกไว้คือกันแหละพี่น้องสิขึ้นหรือบ่ขึ้น ทั้งมะพร้าวทั้งหมากต้นหมากก็มีโอ้ทั้งปลูกก็ใหญ่แล้วนะ มะพร้าวปลูกไว้ ต้นอ้อย ต้นกล้วยก็มีเนาะ มักปลูกว่าง่ายซะพี่น้อง อืม นี่นะ กล้วยก็ น้ำก็ท่วมมื้อนั้น ก็กำลังแตกหน่อเนาะพี่น้อง กล้วยน้ำว้าตัวนั้น แต่ว่านี่คือ กล้วยด่างเนาะพี่น้องหรือว่ากล้วยวัวสะพาน งาม มักหลาย สาวน้อยปะแป้ง ปลูกใส่กระถางไว้ก่อนตัวนี้ เดี๋ยวบัด ถ้า บ่ตายหรือว่าแตกกกแตกหน่อหรือว่าจั่งใดก็เดี๋ยวบ่าวเก้งจะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ นะสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวเก้งก็ขออำลาพี่อำลาน้องกับเพียงนี้เนาะครับ ขอบคุณที่พี่น้องเข้ามารับชม ให้กำลังใจบ่าวเก้งนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ